ก่อนที่จะไปรับฟังอยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด วี พี ทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกฟรีเน้นๆในกลุ่ม วี พี เท่านั้นในกลุ่มแจกทั้งบอลสเต็ปพานำเล่นทั้งวันบอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันละครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เพื่อขอช่องทางเข้ากลุ่ม วี พี ตามลิงก์แนบใต้คลิปได้เลยครับสวัสดีครับเรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพระหว่างดาร์บี้อันดับที่ ยี่สิบสาม ของตารางเจอกับเบอร์มิงแฮมอันดับที่ สิบแปด ของตารางฮะสนามเตะไพรพาร์คสเตเดียมครับผมเวลาแข่ง สองทุ่มครึ่งฮะราคาบอลดาร์บี้ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบห้า ครับเรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่ดาร์บี้ฮะดาร์บี้ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับเบอร์มิงแฮมชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นะครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของดาร์บี้ก่อนนะครับผมดาร์บี้เพิ่งจะบุกพ่ายให้กับฟอเรสต์ หนึ่งต่อสอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะหมดสิทธิ์ใช้งานราเวล เมริสันแดนกลางตัวเก่งที่ติดโทษแบนแดงตรงจากแมตช์ดังกล่าวเช่นเดียวกับคริสเตียนบีลิกมิดฟิลด์เลือดโปแลนด์ซึ่งเลี่ยงยาวอยู่เดิมเท่านั้นคาดว่ารูนี่เตรียมวางหมากในระบบ สี่สามสาม โดยมีเฟตตี้ อีโบเซเล่ โคลิน คาซิมริชาร์ด กับทอม ลอเรนเป็นสามประสานแดนหน้าคอยราสกอร์ตามสูตรครับสภาพทีมล่าสุดของเบอร์มิงแฮมนะฮะเบอร์มิงแฮมเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเดือดกับปีเตอร์โบโร สองต่อสอง ทำให้ สอง เกมหลังสุดในลีกยังไม่แพ้ใครสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไร้เงามาติยา ซาคิด อิบัน ซานเชส ทรอย ดีนี่ อาเดน จอร์จ และมาเชล โอกลี่เหล่าบรรดาแข้งเลี่ยงที่ไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอนคาดว่าโบเยอร์เตรียมจะทับในระบบ สามสี่หนึ่งสอง โดยมีสกอต โฮแกน กับลูคัส จุสคีวิตควงคู่ราชกรในแดนหน้าและใช้ไลอันวูดเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับทัศนะของบอลที่เด็ดของคู่นี้นะฮะต้องยอมรับว่าเรื่องหัวจิตหัวใจของลูกทีมเวนลูนี่นั้นในการหนีตกชั้นหลังเจอสภาวะตัดแต้มตั้งแต่ฤดูกาลเริ่มแต่ผลงานหกเกมท้ายในลีกพวกเขาพ่ายเพียงแค่คาเดียวเท่านั้นและคว้าชัยได้ถึงสี่หนอีกด้วยทำให้ช่องว่างห่างจากโซนปลอดภัยเหลือแค่แปดคะแนนซึ่งถือว่าไม่มากแล้วสำหรับอีกครึ่งซีซั่นหลังแน่นอนว่าการได้กลับไปบู๊ในรังเย้าแบบนี้น่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและดึงศักยภาพของทีมออกมาได้มากกว่าเดิมสวนทางกับทีมเยือนเบอร์มิงแฮมที่แปดเกมลีกหลังสุดชนะเพียงแค่หนเดียวและโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆยี่สิบเอ็ดตุงเห็นแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกที่จะขอเทใจไปบอลต่อแบบเต็มรำฟันธงจัดไปแกะเข่าเหล็กสเปคนางฟ้าต่อดาร์บี้ ศูนย์จุดสองห้า ดาร์บี้ชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดทับสิบ ครับ สวัสดีครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลโปรตุเกสระหว่างทีมวิเซล่าอันดับที่สิบสามของตารางเจอกับวิโตเรียกิมาไลอันดับที่หกของตารางฮะสนามเตะเอสตาดิโอโควิเซล่าครับผมเวลาแข่งสี่ทุ่มครึ่งฮะราคาบอลวิตอเรียกิมาไลต่อปอปอครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่วิเซล่าฮะชนะสองเสมอศูนย์แพ้สามนะครับส่วนวิตอเรียกิมาไลชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับเรามาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของวิเซล่าก่อนนะครับผมเนาะนัดล่าสุดปลดล็อกกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการติดโทษแบนของซามูกองกลางตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าทำให้นัดนี้ลาฟาเอล กุชโชเตรียมลงทำหน้าที่แทนส่วนสามประสานในแดนรุกจะยังเป็นหน้าที่ของกิโก้บอนโดโซกินเยเม่กินเยเม่เมทินและปิดท้ายที่คัสโซคาเซียโนที่เกมล่าสุดเพิ่งระเบิดฟอร์มยิงคนเดียวสองตุงรอเป็นทีเด็ดตามเดิมครับสภาพความพร้อมล่าสุดของวิตอเรียกิมาไลนะฮะสถานการณ์คล้ายๆกับเจ้าบ้านเลยหลังจากที่แขกรับเชิญทีมนี้เพิ่งปลดล็อกคว้าชัยได้เป็นหนแรกในรอบห้านัดเลยทีเดียวครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีชื่อของฟาราเย่เชโกแนวรับชาวมารีที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเช่นเดียวกับอังเดกองกลางที่ติดเชื้อโควิดชวดลงสนามแน่นอนแล้วคาดว่านัดนี้เตรียมให้โอกาสโลชินยามิดฟิลด์กึ่งตัวรุกที่นัดล่าสุดลงมาเป็นสำรองและโชว์ฟอร์มเยี่ยมได้ลงปั้นเกมร่วมกับเอดูอาโด เอสตูปิยานและมาคัส เอ็ดเวิร์ดในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับทัศนะของบอลที่ของคู่นี้นะครับความมั่นใจกลับมาสู่พวกเขาทั้งคู่หลังจากที่นัดล่าสุดต่างปลดล็อกคว้าชัยมาได้โดยผมขอเริ่มที่ทางวิตอเรียกิมาไลแม้แนวรับจะยังมีช่องโหว่อยู่บ้างแต่มันก็ทดแทนด้วยขุมกำลังในเกมรุกนอกจากจะมีความหลากหลายแล้วอีกอย่างยังยิงประตูได้เยอะอีกซะด้วยผมว่าทริปเยือนคราวนี้ถ้าเกมรุกดุดันเหมือนนัดที่ผ่านมาก็มีโอกาสเข้าวินสูงจริงๆแหละครับขณะที่วิเซล่าเจ้าถิ่นโปรแกรมหน้านี้เหมือนจะใจร้ายกับพวกเขาไปหน่อยเพราะดันไปเจอกับทีมท็อปของลีกทำให้อาจจะมีเมาหมัดไปบ้างจนมาปลดล็อกคว้าชัยได้อีกครั้งแต่อย่างว่าล่ะครับนัดนี้ก็เป็นงานหนักเหมือนเคยเพราะต้องเปิดบ้านรับมืออีกทีมหนึ่งที่อยู่โซนบนของตารางและแน่นอนว่าถ้าเล่นผิดฟอร์มไปก็เตรียมตัวคาบ้านได้เลยล่ะครับดังนั้นกับราคาที่เปิดออกมาให้วิตอเรียกิมาไลต่อปปอาจจะเป็นราคาที่สูสีเพราะผลงานไม่ได้หนีกันเท่าไหร่มากนักแต่อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเลยล่ะครับเกมรุกของผู้มาเยือนใช้ไรกว่านี้แบบนี้สมควรแก่การถือหางเสียจริงๆฟันทิ้งต่อวิตอเรียกิมาไลใจมั่นมาวิตอเรียกิมาไลชนะสองต่อหนึ่งอัตราความมั่นใจเจ็ดทับสิบครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สามของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลเบลเยียม ระหว่างทีมคลอไตเจอกับคลับบูธนะฮะ สนามเตะกันเดนสปอร์เลนสตาดิโอนฮะ เวลาแข่งตีสามตรงครับผม ราคาบอลคลับบูธต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบสิบ ครับ เรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มต้นที่คลอไตส์นะฮะ ชนะ ศูนย์ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ ส่วนคลับบูธ ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ ศูนย์ นะครับ เรามาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มต้นที่คอสไตนะฮะ คอสไตเพิ่งจะบุกเจ้ากับสเปอร์ติ้งชาเลลัว หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ สาม เกมลีกท้ายจบเสมอรวด สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไม่มีชื่อของเกอร์วิง ฟานเดนดิเช่ กองกลางจอมเก๋าคนสำคัญที่เลี่ยงอยู่เดิมเพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบถ้วน คาดว่าแมตช์นี้เตรียมวางหมากในระบบ สี่สองสามหนึ่ง โดยมีบินเร็ว เมสซาอุดี ยืนเป้าล่าสกอร์และใช้อับเดลคาฮา คาร์ลี่ รับจ็อบเพย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับสำหรับทีมล่าสุดของขับบูธนะฮะ ขับบูธเพิ่งจะเปิดรังเจ้าจืดเซ้งชิชัว ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้สองเกมลีกที่ผ่านมาจบเสมอทั้งหมด สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่ครบถ้วน คาดว่าแมตช์นี้เตรียมจะทับในระบบการเล่น สามห้าสอง โดยมีบัสดอส กับโนอาเล้งควงคู่รัสกรในแดนหน้าและใช้รุดฟอร์เมอร์ห้องเครื่องวัย สามสิบสาม ปี ปักหลักคุมกลางตามสูตรครับ ทัศนะของบอลที่เด็ดของคู่นี้นะครับ ทีมเยือนขับบูธดูดีมีภาษีกว่าพอสมควรในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของขุมกำลังที่โหดเหี้ยมเอาเรื่อง ขอแค่งัดฟอร์มเก่งออกมาได้ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในนัดนี้ อีกทั้งสถานการณ์ในตารางก็ต้องการ สาม คะแนนเพื่อหวังไล่จี้จ่าฝูง เซ้งชิยัว และขณะเดียวกันก็ต้องทิ้งแต้มห่างอันดับ สามสี่ ที่จ่อกันมาติดๆแล้ว ฉะนั้นมองว่าพวกเขาใส่เต็มแน่นอนครับ สอดคล้องกับเจ้าถิ่นคอไตรแม้จะไม่แพ้ใครหลายเกมแล้วก็จริงแต่พวกเขาค่อนข้างมีปัญหาเรื่องเกมรับพลาดง่าย เสียประตูแบบไม่น่าเสียอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งสถิติการพบกันของทั้งคู่ตลอด สาม หนท้ายในลีก ก็เป็นฝ่ายปราชัยรวดทั้ง สาม หน เอาจริงๆ น่าจะเป็นบอลแพ้ทางอยู่ เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆแล้ว ยังไงก็ต้องต่อสถานเดียวละครับ ฟันธงจัดมาขับบูธไม่พูดเยอะ ต่อขับบูธ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ขับบูธชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดทับสิบ ครับ ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี แจกฟรีพาบวกรับทรัพย์กันตลอดทั้งวันแน่นอนครับผม
ก่อนทิ้งท้ายหากเพื่อนๆมีคู่ไหนเด็ดๆพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆกับทีมงานบอลทีเด็ดวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม แล้วเราจะบวกด้วยกันฮะ